Free Fire.
ครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำอยู่ที่ช่อง Mark AP แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เรามาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมหลายๆคนถามว่าพี่เฮ้ยมีเสื้อตัวเดียวหรือไงนะครับผมใช่นะครับผมล้อเล่นนะครับเออเวลาแบบผมรีวิวเนี่ยผมจะใส่เป็นชุดประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันเวลาแบบเข้ากับ green screen เนี่ยชุดมันไม่หายนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมนะครับผมในวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับซองควง อีโว สี่ธาตุนั่นเองซึ่งถ้าถ้าใครเนี่ยได้ดูคลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ยที่ผมได้รีวิวไปเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับซองควง อีโว ตัวเนี้ยนะครับผมว่ามันจะมาในแบบไหนเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่ามีเซิร์ฟหนึ่งนะครับผมที่เอาเข้ามาแบบว่าเติมเพชรครบ ห้าพัน เพชรและจะรับฟรี skin เซตซองควง อีโว สี่ธาตุฟรีหนึ่ง skin จะเป็นตัวสีขาวบวกเจาะเกราะหนึ่งและบวก reload สองนะครับผมใครยังไม่ดูคลิปนั้นก็ไปดูกันได้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น อี ยู นะครับผมหรือว่ายุโรปนั่นเองนะครับแล้วก็ในวันนี้มีอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมคือตอนนั้นที่ผมได้ลงไปนี่หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันแพงไปหรือเปล่าโอ้โห ห้าพัน เพชรเลยผมแบบขอ bye ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมวันนี้ก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งอีกกิจกรรมหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมดูว่า มันจะมาในแบบไหนอีกได้บ้างนั่นเองนะครับผมก็เป็นอยู่ในเซิร์ฟเวียดนามในตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ warp ไปเซิร์ฟเวียดนามกันเลยไปสุ่มกันว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากนั่นเองนะครับผมไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตู้สุ่มตัวนี้เพิ่งเข้าเมื่อคืนนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีระยะเวลาสิบวันนะครับสมเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟยุโรปก็เอาเข้ามาแล้วนะครับผมเซิร์ฟเวียดนามก็เอาเข้ามาแล้วไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นสัญญาณอันดีให้เซิร์ฟไทยเนี่ยกำลังจะมาในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นั่นเองสำหรับเจ้าตัวเซ็ตซองควง อีโว อ่าสี่ธาตุนั่นเองนะภายในตู้นะครับผมภายในตู้ก็จะมีอยู่สาม skin นะครับผมมีสีฟ้าอ่ามี Aqua นะครับผม Aqua Bus นะครับผมแล้วก็มี Solaris Bus นะครับแล้วก็มีตัว Terrano Bus นั่นเองนะครับผมก็เป็นสี่ธาตุเลยธาตุน้ำธาตุสายฟ้านะครับผมธาตุแสงธาตุมืดอะไรแบบนี้แหละนะครับผมแล้วก็ภายในตู้ยังมีพิเศษด้วยนะครับผมเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรและเก้าสิบเก้าเพชรนะครับแถมยังมีโทเค็นตัวนี้ด้วยนะครับผมโทเค็นตัวนี้นำไปแลกอะไรได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมสังเกตดีๆครับราคาของมันนะฮะ ราคาของมันหมุนหนึ่งครั้งเพียงแค่เก้าเพชรเท่านั้นท่านผู้ชมดูดิมันถูกขนาดเนี้ยหมุนสิบครั้งบวกหนึ่ง เก้าสิบเก้าเพชรท่านผู้ชมลองคิดดูนะว่ามันแบบถูกขนาดนี้เนี่ยมันจะออกยากขนาดไหนนะครับ ไม่ใช่ถูกไม่ใช่ถูกแล้วจะดีเสมอไปนะที่ถูกนี่คือออกยากนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีไหมจัดไปเลยดีกว่าผมผมตื่นเต้นว่ะเอาเป็นแบบหนึ่งครั้งไปก่อนไหม หนึ่งครั้งไปก่อนแล้วกันแบบประเดิมหนึ่งครั้งแล้วก็แบบเอ่อสิบครั้งอะไรแบบนี้ปะ จัดไปกันจังหวะนี้ออกเป็นโอ้โหเกลือล้วนๆนะฮะ <laughs> สิบครั้งจัดไปครับยังไงจังหวะนี้เปิดมา มาเอาโทเค็นก็ได้เอาจริงๆอะเอาโทเค็นก็ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงเฮ้ย โอ้โห โอ้โหตื่นเต้นขนาดไหนจริงเชียวแค่โทเค็นออกหนึ่งอันนะฮะจัดไปอีกสิบครั้งยังไงจังหวะนี้สิบบวกหนึ่งฮะ โอ้โหรหัสนี้เลเวลน้อยด้วยเนี่ยมันน่าน่าโชคดีกว่านี้แต่มันไม่โชคดีเลยว่ะท่านผู้ชมมันออกยากเหมือนเดิมเอ้ยออกแล้วอะไรอะไร โทเค็นออกอีกแล้วท่านผู้ชมโทเค็นออกอันเดียวอะ โทเค็นออกอันเดียวอะดูดิโอ้โหเกินไปเป้า มาครับยังไงจังหวะนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันท่านผู้ชมท่านผู้ชมออกมาเป็น skin ปืนถาวรนี่ร้องกรี๊ดเลยท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้โหโทเค็นออก คือแบบสิบอันอะโทเค็นมันจะออกอันนึงอะเอาตีง่ายๆเลยตีง่ายๆเลยสิบบวกหนึ่งเนี่ยโทเค็นออกอันเดียว นะฮะถ้าเอาไป skin ปืนถาวรมานี่ผมร้องกรี๊ดเลยนะฉันนี่ร้องกรี๊ดเลยนะจริงๆแล้วอ๋อเอามาอีกแล้วกันจังหวะนี้ เออเหรอเหมือนมันออกมันล็อกเปล่าวะเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันออกแบบ เออมันออกแบบ เหมือนเดิมแหละคือมันช่องเดิมแหละโทเค็นมันช่องเดิมแหละท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีสูตรละมันต้องแบบพึ่งพาไสยศาสตร์หน่อยละ คือแบบโอ้โหมันเกินไปเป้าห้าอันสองอันก็ไม่ออกเลยท่านผู้ชม นะฮะจัดไปงั้นจังหวะนี้เปิดมา ปั๊บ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 ยังไงจังหวะนี้ครับขอหน่อยขอ skin ปืนถาวรได้ปะ แล้วก็โทเค็นเหมือนเดิมกูดูทรงแล้ว นั่นไง มันล็อกเปล่าวะทำไมมันอยู่อันเดียวอ่ะทำไมมันอยู่อันนั้นอันเดียวอ่ะเดี๋ยวผมแบบ ผมเปลี่ยนตัวดิเป็นตัวแบบเริ่มต้นดิมันจะได้ไหมวะ เออผมไม่ get เลยทำไมมันแบบออกยากอย่างนี้วะ อย่างที่บอกนะครับผมว่าราคาถูกมักออกยากนะครับผมมันก็เป็นเรื่องจริงเสมอนั่นเองนะฮะ ราคาเก้าเพชรนะครับผมแต่ว่าออกแบบหืมออกแบบเกลือแบบเกลือเลยอะเกลือแบบเค็มปิดอะเอาง่ายๆเอางี้ดีกว่า ดูดิอันนี้คือไม่ออกเลยนะ โอ้ my god อ่ะก็ตามนั้นนะฮะ <laughs> แล้วก็โทเค็นสามารถนำไปทำอะไรได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมโทเค็นก็จะสามารถนำมาแลกตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะเอาถ้าตีรวมๆแล้วเนี่ยสิบครั้งเก้าสิบเก้าเพชรใช่ไหมเก้าสิบเก้าเพชร อ่าจะได้หนึ่งโทเค็นใช่ไหมก็คูณไปดิคูณยี่สิบห้าเข้าไปดินะฮะนั่นแหละก็ราคาของมันนั่นแหละนะฮะ <laughs> แพงชิบหายถ้ามาแบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเออถ้ามาแบบเก้าเพชรเก้าสิบเก้าเพชรอะไรแบบนี้มันโอเคแต่ว่า ถ้ามันจะออกยากแบบเนี้ยผมว่ามันมันแบบมันมันยากเกินไปเอาจริงๆป่ะ นะฮะเดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยดีกว่านะฮะ เอาโอ้โหโทเค็นโอ้โหอุตส่าห์ตกใจ เออก็นั่นแหละนะฮะก็หมดไปนะฮะหกร้อยเพชร ไม่ได้อะไรเลยหกร้อยเพชรได้โทเค็นมาหกอันนะครับถือว่าคุ้มไหมก็คิดกันเองเอาเองแล้วกันนะครับราคาของแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันนะครับผมอันนี้เป็นยี่สิบโทเค็นเนาะก็เป็นตัวที่หลายๆคนชอบนะครับผมเป็นเทอร์โนตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่เติมครบ ห้าพัน เพชรแล้วก็รับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ อี ยู นะครับผมหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ยุโรปนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวตัวโซลาริสนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยเป็นอัตราในการยิงบวกหนึ่งแม่นยำบวกสองลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งเป็นธาตุแสงนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้เป็นอควาบัสนะครับผม damage บวกหนึ่งระยะบวกสองแล้วก็แม่นยำลบหนึ่งนะครับภายในกิจกรรมจะไม่มีในส่วนของตัวสีแดงนะครับผมที่เป็นบวก damage และบวกอัตราในการยิงนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้มาสุ่มของเซิร์ฟเวอร์อ่าเวียดนามให้ดูนะครับผมว่ากิจกรรมเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะมาในแบบนี้ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ต้องมารอดูกันอีกทีถามว่ามัน นั่นแหละนะครับผมเพราะถ้ามันแบบมันมาถูกๆแบบนี้มันน่ากลัวนะครับผมมาถูกๆแบบนี้มันน่ากลัวมันหมดเยอะแน่นอนแหละไม่ต้องห่วงนะครับผมราคาถูกนี่คือแบบล่อตาล่อใจเฉยๆนะครับผมในการออกยากก็เป็นการแบบเป็นการตลาดนั่นแหละเออง่ายๆนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปกลับไปพูดถึงในเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปประกาศรายชื่อผู้โชคดีคาตานะ ในก่อนคลิปคลิปก่อนๆด้วยนะครับผมรายชื่อผู้โชคดีที่รับคาตานะก่อนที่จะมีการจบกิจกรรมนั่นเองนะครับผมไปเซิร์ฟไทยกันเลยครับผมผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาเซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีเลยดีกว่านะครับผมสำหรับคนที่ได้รับคาตานะฟรีหนึ่งเล่มจาก Mark AP พร้อมเพชร อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมจริงๆผมเติมให้เกินนั้นนะประมาณห้าร้อยกว่าเพชรประมาณนี้แหละนะครับผมก็คือคนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นชื่อรายชื่อผู้โชคดีไว้ให้นะครับผมก็มาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้ก่อนเที่ยงคืนนะครับผมว่าผมเป็นผู้โชคดีนั่นเองนะครับผมทำไมผมถึงให้อ่ามาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเพราะว่าจะได้รู้ว่าดูช่องผมจริงๆติดตามช่องผมจริงๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเมื่อมีกิจกรรม top up อันหน้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเอ่อแจกกันนะครับผมแต่ถ้าซองควงมา ห้าพัน เพชรแบบเซิร์ฟ อี ยู เนี่ยผมก็คงไม่ได้แจกนะมันค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปนะครับผมนะเออมัน ห้าพัน เพชรนี่มันก็เยอะอยู่นะถ้าตีเป็นเงินนะครับเป็นเงินก้อนเลยแหละจริงๆอ่ะนะฮะ แล้วก็กิจกรรมในวันนี้น่าจะไม่มีอะไรมั้งผมดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมแล้วก็สำหรับซองควง อี โว สี่ธาตุนะครับผมก็เรายืนยันอะไรได้บ้างนะครับผมหนึ่งเลยคือมันไม่ได้มาในตู้ อี โว อย่างแน่นอนนะครับผมสองเลยเพราะว่าอะไรคือมันอีกนานเลยนะครับผมตู้ อี โว เนาะแล้วก็สองเลยคือมันอาจจะมาในเร็วๆนี้ก็ได้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ อี ยู หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ยุโรปเนี่ยมันก็ได้เอาเข้ามาแล้วเซิร์ฟเวอร์เวียดนามก็เอาเข้ามาแล้วเป็นสองเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมก็เป็นสัญญาณอันดีว่าเซิร์ฟไทยอาจจะมาในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมนะครับผมอาจจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละเซิร์ฟก็เอามาให้ดูว่ามันมีหน้าตาเป็นแบบไหนเอาจริงๆจะมาอวดของใหม่แล้วว่ากิจกรรมตัวใหม่มันเข้ามาอะไรแบบนี้นั่นแหละนะครับผมไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาบอกว่าเซิร์ฟไทยมันจะเข้ามาแบบนี้ก็เอาไว้ดูเป็นแบบว่าเป็นการตัดสินใจนะครับผมร่วมร่วมการตัดสินใจว่ามันจะมาในแบบไหนได้บ้างอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะอย่ามาอย่ามาว่าผมอย่างงู้นนี้เลยอะไรก็เอามาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมมาอัปเดตทุกเซิร์ฟเวอร์ให้ฟังกันนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู